สวัสดีค่ะนักเรียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนวันนี้นะคะ พบกับกิจกรรมลูกเสือนะคะ กิจกรรมลูกเสือนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมีกฎและคำปฏิญาณนะคะ มาให้นักเรียนได้ฝึกท่องกันนะคะ ฝึกท่องไว้เพื่อที่เรานะคะ เข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือเราจะได้ท่องกฎ และคำปฏิญาณของลูกเสือได้นะคะ มาเป็นยังไงไปฝึกท่องกฎและคำปฏิญาณของลูกเสือกันเลยค่ะ คำปฏิญาณนะคะคำปฏิญาณก็คือการให้คำมั่นสัญญาว่าจะประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่พูดด้วยความเต็มใจ ซึ่งคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือมี2ข้อค่ะ คือ คำปฏิญาณของลูกเสือสำรอง ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน กฎของลูกเสือสำรอง ข้อ 1 ลูกเสือสำรองทำตามลูกเสือรุ่นพี่ ข้อ 2 ลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเองนะคะ นี่ก็คือกฎและคำปฏิญาณของลูกเสือสำรองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกท่องไว้นะคะ เมื่อเรามาเข้ากิจกรรมของลูกเสือนะคะ เราจะได้ท่องกฎและคำปฏิญาณได้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะมีคลิปเพลงสนุกๆนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกร้องกันนะคะ
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาใช้เคารพกัน มือขวาใช้เคารพกัน ยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ ยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ จับมือนี่หมายถึงมิตรเหมือนญาติสนิทที่ควรยึดถือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ เพราะเราคือลูกเสือด้วยกัน เพราะเราคือลูกเสือด้วยกัน ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาใช้เคารพกัน มือขวาใช้เคารพกัน ยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ ยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ จับมือนั้นหมายถึงมิตรเป็นญาติสนิทที่ควรยึดถือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือ เพราะเราคือลูกเสือด้วยกัน เพราะเราคือลูกเสือด้วยกัน